ก็สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยครับผมสำหรับแนวทางนะครับ ทุกๆวันนะครับจะเจอกันกับแนวทางฮานอยนะครับแล้วก็ ลาวพัฒนานะครับ วันนี้จะมี2แนวทางนะครับ2แนวทางในคลิปเดียวนะครับผม ก่อนที่จะดูแนวทางตัวเลขกันนะครับเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนเช่นเคยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ กลับมาเบิ่งกันเลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก่อนที่จะดูตัวเลขกันแนวทางวันนี้ก็ ดู แนวทางเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับเมื่อวานนี้ก็ พลาดนะครับพลาดหลุดทุกรอบเลยนะครับเมื่อวานนี้เป็นประวัติศาสตร์นะครับหลุดทุกรอบเลยนะครับ เลขอะไรก็ไม่เข้านะครับผมเป็นประวัติการเลยนะครับ ส่วน ลาวนะครับส่วนลาวก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้นะครับ ดูให้จบคลิปนะครับมีดีแน่นอนนะวันนี้มีดีแน่นอนครับ ก็ วันนี้ฮานอยนะครับฮานอยวันนี้ วันที่ 27 เดือน 7 ปี 65 นะครับผมรูดบนนะครับรูดบน 61 นะครับ61นะครับเน้นที่1นะครับฟันที่1รอบปกตินะครับ ส่วนรอบอื่นนะครับรอบ VIP รอบพิเศษก็เอาไปนำไปลงทุนได้นะครับผม นำไปลงทุนได้ ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็ 4 1 4 4 4 6 3 1 6 3 7 3 นะครับ8 1 1 1 แล้วก็ 47 นะครับแล้วก็ 47 3 ตัวก็ 0 4 1 0 7 1 นะครับ มัดรวม3นอยเน้นรอบปกตินะครับก็ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณดูนะครับผมว่าตัวไหนชอบตัวไหนรักนะครับก็ถ้ารักถ้าชอบก็จัดไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบ ก็ให้ผ่านนะครับผมก็ให้ผ่านไปนะครับ ตัวนั้นคือตัวที่ขีดเส้นสีแดงนะครับตัวนี้คือตัวที่ขีดเน้นสีแดงนะครับเส้นสีแดง ต่อมา ดูลาวพัฒนากันนะครับดูลาวพัฒนากันก่อนนะครับดูลาวพัฒนากันเลย สำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ วันที่27เดือน7ปี65นะครับรูดนะครับผมรูด2กับ3นะครับเน้นที่3นะครับ เน้นที่3ฟันที่3นะครับผม จับคู่9 3 4 6 6 3 4 9 4 3 7 3 1 3 6 1 1 1 4ตัวก็จะเป็น4 3 6 9 3ตัวก็3 6 9นะครับ6ตัวเลขหลักนะครับก็คือ5 0 4 6 3 9นะครับ ก็ลาววันที่27เดือน7นะครับรูด2กับ3นะครับฟันที่3เน้นที่9 3 6 3 4 3 7 3นะครับแล้วก็1 1นะครับผม4ตัวก็4 3 6 9นะครับ3ตัวก็3 6 9 6ตัวก็5 0 4 6 3 9นะครับ ฮานอยมาอีกรอบครับผม ฮานอยวันที่27นะครับก็จะมีรูดนะครับรูดบนนะครับ6กับ1นะครับผม6กับ1เน้นที่1นะครับรอบปกตินะครับผมส่วน3ตัว2ตัวนะครับ จับคู่2ตัวก็4 1 4 4 4 6 3 1 6 3 7 3นะครับ8 1 1 1 4 7นะครับผมส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็0 4 1 0 1 0 7 1นะครับมัดรวม3หน่วยเน้นรอบปกตินะครับ อันนี้นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ใช้วิจารณญาณนะครับใช้ วิจารณญาณสตินะครับ ดูให้ดีนะครับผมดูให้ดี พิจารณาให้ดีนะครับชอบตัวไหนนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับไม่เข้าเลยนะครับผมคือหลุดนะครับหลุดหมดเลยนะครับ วันนี้นะครับน่าจะไม่พลาดก็ขอให้ FC ใช้วิจารณญาณ สตินะครับ ดูให้ดีนะครับผมชอบก็จัดนะครับ สำหรับฮานอยวันนี้นะครับจัดหนักได้นะครับกับลาวพัฒนาวันนี้ก็จัดหนักได้นะครับผมน่าจะไม่พลาดนะครับน่าจะไม่พลาด แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผม สำหรับแนวทางวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แนวทางวันนี้มีเพียงเท่านี้ แนวทางทุก คู่ทุกหางนะครับ ทุกตัวนะครับ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด นะครับ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ในการรับชมด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้ FC และผู้ชมทุกๆท่านจงโชคดีมีเงินเข้ากระเป๋าตังค์ทุกวันนะครับ ใครเข้ามาชม ช่อง บ้านลัคกี้2565นะครับ ก็ขอให้โชคดีลัคกี้เหมือนชื่อช่องนะครับ ทุกๆวัน ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปทุกวันครับ เงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าทุกๆคนนะครับผม สาธุสาธุสาธุ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ทางช่อง บ้านลัคกี้2565เรื่อยมานะครับ เสมอมานะครับ ก็ขอบคุณก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม ขอให้ถูกเลขน้ำกันโชคโชคหมานๆครับท้ายคลิปนี้ก็ขอเป็น ภาษาอีสานนะครับเนาะก็ ขอให้โชคดีนะครับ ทุกๆผู้ทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ ก็มีแนวทางเพียงเท่านี้นะครับก็ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้บ่พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับ จะได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ ต่อไปทุกๆมื้อครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ